ไม่ตอบกลับ เขาแทงข้างหลังฉัน เขาตีฉัน ตีไปถึงสะพานแล้ว ตีครูของเขาหน่อย เขานำมาซึ่งความพ่ายแพ้ น่าจะเป็นคนดี เราสองคนพาเขาไป ไม่ได้ตีทางนี้ พี่ชายทางนั้นจ่ายแล้ว นานแล้วที่ไม่ได้ทำสิ่งนี้ ปล่อยให้พวกเขาตีกัน เราไม่เข้าร่วมได้ไหม ปล่อยให้พวกเขาตีกันเราไม่เข้าร่วม เขาแพ้เหรอ นี่คือการแพ้ใช่ไหม แทงข้างหลัง เธอเป็นอะไรไปอีกแล้ว ค่า S ค่า S ค่า S ชนะการฆ่าใช่ไหม ชนะการฆ่าใช่ไหม กำลังเก็บของในท่อ กำลังเก็บของในท่อ ได้ยินไหม เล็งหน่อย อันนี้เปิดยังไง ได้ ได้อันนี้ได้ สุดยอด หมอบอยู่ข้างๆ หมอบทางขวา ทางขวามีช่องว่างพอจะยิงพวกเขาได้ หมอบไปทางซ้ายหน่อย ทางซ้ายห้ามหันไปทางหลังนะ ระวัง ทางซ้าย รักษาตัว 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 ยังอยู่ข้างในทั้งหมดอยู่ข้างใน สามคนทั้งหมดอยู่ข้างใน หมอบ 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 เห็นไหม หมดแล้วเหรอ ยังมีอีกไหม ยังมีอีก นี่คือการตัวเติม ทำอะไร สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย